หลวงพ่อกวยท่านได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า เมื่อกล่าวคำอาราธนาขอลาภสักการะ ตามความปรารถนา ครบแล้ว จึงสวดคาถาพระสีวลีต่อไป ให้ได้วันละสามครั้งเจ็ดครั้ง จะเกิดโชคลาภตามความปรารถนา ทุกประการ พระคาถาบูชาทั้งสองบท คอยบูชาสวดประจำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ จะเกิดลาภสักการะ ซื้อง่ายขายคล่อง ต่อไปจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี และจะมีโชคชะตาราศีดีขึ้นทุกวัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปะนะลาภะสักการเรอาเนนตินิจจัง สิวริเถรัสสะลาโภ จะสักการโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิคาถัญจะ สังวัตตนัสสะลาโภ จะสักการโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปะนะลาภะสักการเรอาเนนตินิจจัง สิวริเถรัสสะลาโภ จะสักการโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิคาถัญจะ สังวัตตนัสสะลาโภ จะสักการโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปะนะลาภะสักการเรอาเนนตินิจจัง สิวริเถรัสสะลาโภ จะสักการโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิคาถัญจะ สังวัตตนัสสะลาโภ จะสักการโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถรัสสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภังภวันตุเม